ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ นะครับ พันธมิตรที่ต้องบอกว่าเป็นพันธมิตรที่รักทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้อยู่ร่วมกับสสปท.มาตลอด2วันนะครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นช่วง10 นาทีสุดท้ายนะครับที่เราจะได้พบกันในปีนี้แต่ก็ปีหน้ายังจะพบกันอีกนะครับ ครับผม ในนามของสสปท.นะครับก็ต้อง ขอชื่นชมนะครับวันนี้ตัวผมเองก็ได้รับสาระได้รับความรู้เช่นเดียวกันวันนี้ผู้ที่อยู่ในฮอลล์อาจจะมีจำนวนไม่มากนะครับแต่ทราบจากข้างนอกว่าก็ทางออนไลน์ก็เกือบ300ท่านนะครับที่ติดตามเราอยู่ในวันนี้นะครับ ผมเองดีใจครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้พบกับแขกที่มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทางผู้บริหารนะครับ จากฮ่องกงนะครับจาก เกาหลีจากญี่ปุ่นนะครับจาก ILO นะครับในขณะเดียวกันก็ ในส่วนของบ้านเรานะครับในประเทศไทยของเราเองเราก็ได้ปีนี้เราก็ได้มีการเรียนเชิญทั้ง ทูตแรงงานของทั้ง3ประเทศที่มี คนงานมีลูกจ้างนะครับ worker เข้ามาทำงานในบ้านเรานะครับทั้งกัมพูชานะครับเมียนมาแล้วก็สปป.ลาวครับ คงจะ ไม่พูดถึง กระแสโลกาภิวัตน์ไม่ได้ globalization นำมาซึ่งกระแส เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปกระแสสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นก็ผมกำลังจะบอกว่าเรา2วันนี้เราที่นั่งอยู่ในห้องนี้ คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่าเรามาร่วมกันก่อกระแสเช่นเดียวกัน เรามาก่อกระแสเรื่องความปลอดภัยนะครับในการทำงาน กระแสที่เราก่อขึ้นมานั้น ผมอยากจะนำเรียนว่า มันจะเป็นพลังสำคัญนะครับให้ คนทำงานไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติไหนนะครับคนประเทศไหนที่อยู่ ในประเทศไทยนะครับแล้วก็อยู่ในภูมิภาคของเราในส่วนนี้นะครับได้ มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีอาชีวอนามัยที่ดีนะครับ ครับงาน OAIC นะครับในปีนี้นะครับก็อยากจะนำเรียนว่าสสปท.เองนะครับพยายามที่จะ เข้ามามีส่วนนะครับที่จะเชื่อมโยงกับเครือข่ายซึ่งเป็นภารกิจของสสปท.นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมแก้ไขปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องพัฒนานะครับแล้วก็การสนับสนุนการจัดทำมาตรฐานต่างๆนะครับเราเองก็ได้มีการจัดทำมาตรฐาน หลากหลายนะครับมีการดำเนินการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน นะครับร่วมงานกับหน่วยอื่นๆนะครับ โดยใน ช่วงนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับท่านเองก็เดินทางไปต่างประเทศนะครับเนื่องจากมีคนไทยเองนะครับไปทำงานในต่างประเทศแล้วก็ได้รับการดูแลในต่างประเทศ อย่างที่หลายๆท่านได้ทราบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศที่ มีคนไทยเข้าไปทำงานในปริมาณมากๆแล้วก็เกิดเหตุเกิดสงครามขึ้นนั่นการดูแลนะครับจากต่างประเทศนะครับก่อให้เกิด แนวทางที่ว่าเราเอง คนไทยเองก็ต้องดูแลคนต่างประเทศที่มาทำงานอยู่ในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นเรา ในนอกจากหน้าที่ของเราตามที่ผมได้สโคปให้ท่านฟังกว้างๆแล้วนะครับ งานในปีนี้นะครับเรามี Keynote Speaker มากมายที่เข้ามาร่วมงานนะครับเราจัดเป็นปีที่3นะครับโดยตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมานะครับเราก็มีการ เรียนรู้แชร์กันนะครับมีการงานวิจัยที่เข้ามา ร่วมแชร์กันถึง 56 ผลงานนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับที่เป็นนวัตกรรมอีกมากกว่า 40 ผลงานนะครับรวมทั้ง Keynote Speaker ที่เข้ามาก็มากกว่า 27 ท่านนะครับผู้ร่วมงานตั้งแต่ปี 2021 22 23 มาก็กว่า 6,500 คน ครับ นอกจากนั้นนะครับในปี 2024 นี้นะครับทีมงานที่บอกว่า Safety Transformation to the Future นะครับอย่างที่ท่านได้ รับรู้รับฟังจาก Keynote Speaker มากมายหลายท่านนะครับโดยในส่วนของสสปท.เองในงานนี้เราพยายามที่จะนำเสนอนะครับผ่านกลไก 3 กลไกหลักด้วยกันก็คือ Reactive Preventative แล้วก็ Proactive อย่างที่ท่านได้ฟังไปนะครับเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผู้ร่วมเสวนาก็ได้พูดถึงในรายละเอียดตรงนี้ให้ท่านฟังนะครับ ครับ สิ่งที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ในวันนี้ก็คือ การทำงานที่มีความเสี่ยง นะครับ เรานอกจาก เรื่องของการที่จะ มีการป้องกันโดยเร็วนะครับมีกลไกการตอบสนองต่อเหตุการณ์นะครับที่รวดเร็ว นะครับมีการ ป้องกันนะครับ preventative และที่สำคัญก็คือการป้องกันเชิงรุก การป้องกันเชิงรุกนั้นเป็นสิ่งที่สสปท.จะให้ความสำคัญ มากๆนะครับในปีนี้แล้วก็ในปีที่ งานที่จะ เกิดขึ้นในภายภาคหน้าเร็วๆนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างที่ผมอยากได้นำเรียนให้ท่านฟังว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันเชิงรุกมากนะครับ ที่ผมได้เอ่ยถึงแรงงานต่างด้าวนะครับเนื่องจาก สถิติการประสบอันตรายนะครับเนื่องจากการทำงาน ของกองทุนเงินทดแทนที่สำนักงานประกันสังคม ในปีที่ผ่านมา 80,000 กว่าครั้งหรือ 80,000 กว่าคนที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ จากสถิติจะพบว่า แรงงานต่างด้าว ขออนุญาต เอ่ยชื่อประเทศนะครับแรงงานเมียนมาจะเป็นแรงงานที่ มีสถิติในการประสบอันตรายต่อพัน ประชากรมากที่สุดนะครับถึง 10.5 นะครับในขณะที่แรงงานประเทศอื่นๆรวมทั้งแรงงานไทยอยู่ที่ 6.5 เพราะฉะนั้น 80,000 กว่าคนก็เป็นแรงงานที่เป็นเมียนมาถึง 10,000 กว่าคน ตรงนี้เองเป็นสิ่งที่เราจะต้อง มาคิดนะครับหาวิธีที่จะช่วยกันจัดทำคู่มือหรือจัดทำการให้การเรียนรู้รวมทั้งการป้องกันเชิงรุกนะครับแก่แรงงานต่างด้าวเหล่านี้โดยเร็ว นะครับ ครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ในวันนี้เราได้มา ถึง เซสชั่นสุดท้ายนี้นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้พบกันนะครับในปีถัดไปนะครับในงานที่มี ความพร้อมมูลมีความครบถ้วนนะครับแล้วก็จะได้พบกับ นวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็การ คิดค้นป้องกันใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับแรงงานทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาค อาเซียนนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ